ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ มาแล้วกับกิจกรรมวงแหวนวงใหม่นะคะ ซึ่งก็เป็นแหวนหน้าน้องวัวนี่เองนะคะ ความสามารถหลายๆคนอาจจะรู้กันบ้างแล้วว่าเมื่อวานนี้ เมื่อคืนเนาะอาจารย์แจ็คเขาไลฟ์ไปแล้วนะคะ บอกความสามารถทุกอย่างไปแล้ว ถ้าใครยังไม่รู้อะไรยังไงก็เดี๋ยวหลิงอธิบายท้ายคลิปให้อีกทีหนึ่งนะการคลิปนี้จะเป็นแบบคำนวณให้ก่อนว่า ถ้าใครอยากได้1วงจะต้องเสียเท่าไหร่ หรือว่าเป็นแบบฟรีได้แล้วถ้าอยากได้แสนปีงบเท่าไหร่ 200,000 ปีงบเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สเต็ปแรกของกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือการใช้หินหน้าตานี้ในการมาเปิดสุ่ม หินทั้งหมด 50 อันสุ่มได้1ครั้ง 500 อันก็คือสุ่มได้10 ครั้ง ก็แนะนำให้สุ่มทีละ1หรือว่าทีละ10 แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ดวงของคนเลย เพราะว่ามันไม่ได้ถูกลงไปกว่าเดิมนะคะ โดยหินนี้ได้จากไหนบ้าง อันแรกเลยเนี่ยคือจากกิจกรรมรายวัน เพียงแค่ลงกิจกรรมรายวันเท่านั้นทำให้ครบจนถึง Active 160 ก็จะได้รายวันมาทั้งหมด 350 อัน 350 ฟรีๆเลย แล้วที่เหลือทั้งหมดก็คือเติมเงินล้วนๆกับใช้เพชรที่เรามีกันอยู่ หรือว่าอาจจะต้องซื้อแพ็คเพชรเพิ่มหรือใดๆ เดี๋ยวคำนวณมาพร้อมกัน เบื้องต้นเลยคือสายฟรีเนี่ยแค่ลงกิจกรรมประจำวันก็จะได้ 350 อันต่อ 1 วันแล้ว กิจกรรมมีทั้งหมด 5 วันด้วยกันก็เท่ากับได้มา 1,750 หน้า 1 เนี่ยใช้ 50 เปิด 1 ใช้ 500 เปิด 10 แปลว่าของในตู้หน้าที่ 1 มีทั้งหมด 30 ชิ้น เอา 30 คูณ 50 จะได้เท่ากับ 1,500 หิน 1,500 หินเท่านั้นคุณได้ครบเลยอะของ 30 ชิ้นตรงเนี้ยการันตีได้แหวนน้องวัว 1 วงต่อ 1 ID คือได้เลย ID นั้นได้แน่ๆ สายฟรีก็คือได้ ฉะนั้นอันเนี้ยดินแนะนำว่าสายฟรีควรเล่นประจำวันให้แบบ active มันครบ ไส้กรอกพยายามใช้ให้มันถึงนะ โดยทั้งหมดที่ได้มายังจะมีหินเหลืออีกนะ เพราะว่ารายวัน 5 วันคุณได้มา 1750 แต่ใช้จริงๆหน้าที่ 1 เพียงแค่ 1,500 คุณจะเหลือไปเปิดหน้าที่ 2 ได้อีก 250 หิน นอกเหนือจากนั้นคือหน้าที่ 1 ทำการเปิดไปแค่ 30 ครั้ง 30 ครั้งก็เท่ากับสเต็ปอยู่ตรงเนี้ย แสดงว่าเราอะได้ฟรีข้างล่างมาอีก 100 ชิ้น แปลว่า 100 ชิ้นตรงนี้บวกกับ 250 อันเมื่อกี้อีก รวมแล้วก็จะกลายเป็น 350 อันเพื่อมาเปิดหน้าที่ 2 ก็หน้าที่ 2 เนี่ยจะไม่ได้ใช้ 50 ต่อ 1 ด้วยนะ หน้าที่ 2 เราจะใช้เป็น 60 อันต่อ 1 ครั้ง แปลว่า 6 38 60 น่าจะเปิดได้ 4 ครั้งอะก็น่าจะสุ่มเปิดได้ประมาณ 4 รอบ ก็ลุ้นๆดูว่า 4 รอบสุดท้ายนี้จะเปิดได้ skin ไหม หรือว่าจะเปิดได้แหวนเพิ่มหรือเปล่า ก็อยู่ที่ดวงของแต่ละ ID อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้จบปึ้งสับสายฟรีไปก่อนนะ การันตีได้แน่นอน 1 วงเดี๋ยวจะได้มากกว่านั้นแล้วแต่ดวง แล้วก็ถ้าใคร มองว่าเฮ้ยอยากจะเปิดถึงขั้นต่ำก็คือแสนปี แสนปีจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่บ้างหลังจากนี้นะคะ ก็คือใช้เงินแพ็คเงินและแพ็คเพชรอย่างเดียวเลย เดี๋ยวคำนวณพร้อมๆกันเลยค่ะว่าไอตัวหินเนี้ยเอาใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ก่อน เพราะว่ามันจะต้องเปิดไปถึงหน้าที่3 การันตีหน้าที่3เลยก็คือเปิดหน้าที่3ก็30ครั้ง หน้าที่2ก็30ครั้ง หน้าที่1 30ครั้ง รวมกันเนี่ยจะเป็น90ครั้ง ก็จะได้การันตีแหวนวงที่6มา ซึ่งวงที่6ข้างล่างตรงเนี้ยมันคือเลือกออฟได้เลยว่าคุณจะเอาออฟไหนตามที่คุณอยากได้เป็นแบบเต็มเลยนะ โอเคปะหน้าที่1เนี่ย50เปิด1ก็คือเอาของรางวัลในตู้30ชิ้นคูณ50จะได้เท่ากับ 1,500 อัน 1,500 หินที่จะต้องหาให้กับหน้าที่1 หน้าที่2เปิด60ต่อ1ก็คือ30คูณ60จะเป็น 1,800 อัน หน้าที่2ใช้ 1,800 อันนะ หน้าที่3คือ70เปิด1ก็จะเป็น30คูณ70จะได้เท่ากับ 2,100 อัน 2,100 อันเท่ากับหน้าที่3รวมเลยคือ 2,100 บวก 1,800 แล้วก็บวก 1,500 3 หน้านี้ใช้หินรวมทั้งหมด 5,400 5,400 หินเนี้ยเราไปหามาเพื่อเปิดให้ถึง 90 ไปเริ่ม step แรกเลยก็คือรายวันค่ะ 350 ต่อวัน คูณ 5 ก็เท่ากับ 1,750 step ที่2ก็คือ 19 บาทรายวันเหมา 69 บาทรายวันเหมา แพ็ค500 ซื้อ 1 วันเนี่ยได้ 1,000 เพชร จะได้2เรียกไง2แพ็ค2แพ็คต่อ 1 วัน 1,000 เพชร ซื้อ 5 วัน 5,000 เพชร จะได้ตัวเนี้ยมาทั้งหมด 1,800 อ่ะ ตัวเนี้ย ตัวแพ็คเพชรเนี่ย 1,800 19 กับ 69 เหมาทุกวัน 2 แพ็คนี้รวมกันคือ 1,000 จะกลายเป็น 2,800 แล้วก็เอา 2,800 ไปบวกกับรายวัน 1,750 เมื่อกี้ จะได้มาทั้งหมด 4,550 หลังจากนั้น 4,550 หลินจะมาบวกตรงนี้เพิ่มด้วย เพราะเป็น step ที่เราทำการเปิดมาทั้งหมดแล้ว แต่จะไม่รวม 90 เนื่องจากว่า 90 คือ step สุดท้ายที่เราจะรับแต่เรายังไม่ได้ของมานึกออกไหม เรารับตอนจบเลย ฉันหลินจะบวกแค่บวก 100 บวก 120 บวก 120 แล้วก็บวก 140 แค่นี้ที่จะบวก จะได้เท่ากับ 5,030 เราจะได้มาทั้งหมด 5,030 แต่เมื่อกี้ที่บอกเราต้องการันตีได้ 5,400 แปลว่ามันยังขาดอยู่อีก 370 กลับไปที่ร้านค้า 370 หาจากไหนได้อีก ตอนนี้แพ็ค 1 2 3 หมดเกลี้ยงไปแล้ว เราเหลือแค่แพ็ค 980 เท่านั้น หรือแพ็ค 179 บาท อันนี้อยู่ที่ แต่ละคนเลยว่ามีงบประมาณกันเท่าไหร่ ถ้าอย่างอันนี้คือ 370 มันบังคับมันเกินอ่ะ อีนี่ได้แค่ 320 เอง อันนี้ได้แค่ 250 179 บาท มีให้ 2 แพ็ค เป็นโปรโมชั่น ไม่ได้รีรายวัน ฉะนั้นซื้อแล้วหายไปเลย เท่ากับว่าถ้าเราซื้อ 2 แพ็คจะได้มา 500 ได้มา 500 อัน แต่เราต้องการแค่ 370 มันก็คือเหลือไง เหลือเอาไปเปิดหน้าที่ 4 ต่อ ส่วนตัวเนี้ยเหมือนกัน 1,960 เพชร เราจะได้มา 640 อัน 640 อันก็เรียกว่า double อะ <laughs> เพราะเราต้องการแค่ 370 ใช่ไหมล่ะ มันก็เบิ้ลขึ้นมาอีก แต่ก็ลองคำนวณกันดู อย่างอันเนี้ย 1,960 เพชร ถ้าเทียบกับร้านค้า 1,900 สมมติว่าคุณไม่เคยเติมมาก่อน อาจจะได้แถมฟรีตรงนี้ ก็อยู่ที่ 349 บาท อ่ะ ตีว่า 349 บาท ได้มา 600 กว่าอันใช่ปะ แต่อันเนี้ย 300 กว่าบาทเหมือนกัน 179 บวก 179 358 บาท 358 บาทได้มา 500 อัน ก็ลองถัวๆกันดูอะว่าอยากจะได้เป็นเสียตังค์หรือว่าอยากได้แบบเสียเพชรที่เรามีก็ได้ ลองดูกันอีกทีหนึ่ง อ่ะ รวม total ให้แหวนแสนปีน้องวัว ถ้าใครอยากได้นะคะ ราคางบประมาณ ตั้งต้นละกัน ตั้งต้นที่ไม่รวม 980 ไม่รวม 179 จะต้องเสียทั้งหมด 440 บาทกับอีก 5,000 เพชร ที่เหลือไปบวกเพิ่มเอาว่าจะบวกเป็นเงินหรือจะบวกเป็นเพชรเพิ่ม โอเค จบค่ะ สับแหวนแสนปี ส่วนใครที่เล็งแหวนน้องวัวไว้ถึง 200,000 ปี หรือว่า 16 วงนะคะ ก็คือหลังจากเปิดตรงนี้ครบการันตี 90 เนี่ย เราจะได้มา 6 วง มาเปิดหน้าที่ 4 แบบการันตีกันต่อให้มันเป็นอีก 10 วงกลายเป็น 16 วง ซึ่งถ้าแบบโชคดีอ่ะ มันออกเร็ว ครบ 10 วงเร็วก็ประหยัดต้นทุนของเพชรไป แต่ถ้าหากว่ามันลงหลายจุดเกินก็หนักหน่อยนะคะ เพราะว่าหน้านี้มีของถึง 60 ชิ้นด้วยกัน ไม่ใช่ 30 ชิ้น แล้วก็การเปิดอ่ะคือ 90 ต่อ 1 90 อันเปิด 1 ครั้ง ก็รวมๆเลยละกันหน้าที่ 4 เนี่ยใช้หินทั้งหมด 5,400 อัน หน้า 3 หน้า 2 หน้า 1 รวมกัน 5,400 บวกกับหน้า 4 5,400 กลายเป็น 10,800 อัน อ่ะ ง่ายๆ 10,800 อันสำหรับการเปิดแหวนวัว 16 วง การันตี ราคางบประมาณเหมือนเดิม เริ่มต้นที่รายวัน 1,750 19 กับ 69 แบบเหมา 2 แพ็คนี้รวมกันได้ 1,500 เพชร เหมาทุกวันทุกแพ็ค ไปถึงว่าเต็มแพ็คอะได้ 1,800 สุดท้ายคือ 980 เหมาเลย เหมาทุกแพ็ค แล้วก็เหมาทุกวัน จะได้อยู่ทั้งหมดทั้งมวล แพ็ค 980 แพ็ค 506 99 รายวัน รวมแล้วจะเป็น 1950 1950 อัน ก็คือมันจะเกินจาก 18,000 มาประมาณ 150 อัน 150 อันตรงนี้ก็สามารถไปเปิดหน้าที่ 5 ได้ หน้าที่ 5 เนี่ยจะใช้การเปิด 140 ต่อ 1 โร จบแค่นี้เลยค่ะ เรื่องของเพชรเมื่อกี้ที่บอกไปทั้งหมด แพ็ค 2 แพ็คเนี้ยรวมกันแล้วอะใช้เพชรอยู่ทั้งหมด 24,600 เพชร ตีง่ายๆเลยคือแพ็ค 3,700 บาท ง่ายๆเลย แล้วเกินด้วย เกินจากที่แบบคิดไว้ด้วยอะต้องมาแบบใช้เพชรตัวเองเพิ่ม หรือไม่ก็แบบต้องไปซื้อแพ็คอื่นเพิ่มอีก ซึ่งอันนี้เดี๋ยวแนะนำว่าเอาแสนปีไว้พอประมาณก็พอ ส่วน 200,000 ปีถ้ามันเกินงบเราเกินมากเกินไปจริงๆ เก็บแพ็คเนี้ยไปเปิด 3 ปีดีกว่า เผื่อแบบกิจ3ปีมีให้เติมเงินสะสม ก็ค่อยมาเติมแพ็คนี้น่าจะคุ้มกว่า ตอนนี้เติมไปมันไม่มีอะไรให้สะสมไม่มีของแถมอ่ะ ค่ะ โอเค ประมาณนี้แหละ เรามาทิ้งท้ายที่ความสามารถของแหวนวัวกัน เอาแบบเห็นภาพและเข้าใจอย่างง่ายที่หลินเข้าใจแล้วกันนะ ก็คือระหว่างต่อสู้ HP ท้ายสุดของฝ่ายเราทั้งหมด อัปเกรด 10% หลังวิญญาจารย์ค้อน นก หรือว่าอาวุธลับ ฝ่ายเราโจมตีใน turn ของตัวเอง ผู้ที่พกไปสมมุติต้าหลิวเป็นคนพกไป จะเลื่อนเพิ่มขึ้น 1 ชั้นถาวร แต่ละ turn จะกระตุ้นสูงสุด 1 ครั้ง แล้วก็เลื่อนเพิ่มขึ้นเนี่ย limit HP ท้ายสุดอัปเกรดเพิ่มขึ้น 2% นั่นหมายถึงว่าต้าหลิวก็จะเลือดเยอะขึ้นไปอีก บางคนงงว่าเฮ้ยต้าหลิวเลือดเยอะแล้วมันแปลงเป็น damage ได้ยังไง เดี๋ยวไปอ่านแหวน passive ของต้าหลิวกันก่อน แหวน passive ของต้าหลิวตรงนี้คือเห็นชัดเจน เมื่อต้าหลิวรอดชีวิต พลังโจมตีของสายค้อนว่องไวหรืออาวุธลับฝ่ายเราเพิ่มขึ้นเท่ากับ 10% ของ limit HP ที่ต้าหลิวเขามี จนมาเป็น 50,000 ปีหรือว่า 2 น่าจะ 1 ดาวแดง 1 ดาวแดงคือ 40% ของ limit HP ที่ต้าหลิวมี จะแปลงมาเป็นพลังโจมตีให้กับสายค้อนว่องไวแล้วก็อาวุธลับ คือนี้คือเห็นชัดมากๆ แปลว่ายิ่งต้าหลิวมีเลือดเยอะแค่ไหนอะเมื่อมันแบบแปลงแบบ 40% ที่มันมีโอนไปให้คือมันเยอะมาก แล้วตอนนี้ก็มาเพิ่มอีก 2% สูงสุดอีก 10 ชั้น กลายเป็นแบบ 20% ที่จะได้เข้าไปอีก เมื่อมีอาจารย์หลายคนที่ติดวงแหวนนี้ ไอ้ที่เขาบอกว่ามันติดอะเนี่ย ตรงเนี้ย ใน turn ของตัวเอง 1 ชั้นถาวร แต่ต่อให้แบบมีลงสาย damage ไป 2 ตัวสุดท้ายก็ติดแค่คนเดียวอยู่ดี ไม่ได้ติด 2 คนนะ ตัวแสนปีก็คือหลังครบ10ชั้นแล้ว นอกจากไปเพิ่ม HP เพิ่มเลือดให้กับต้าหลิวแล้วแปลงเป็น damage แล้วอ่ะ มันยังจะเพิ่ม damage ท้ายสุดให้กับสายค้อนว่องไวหรืออาวุธลับ อัปเกรดเพิ่มด้วยตัวมันเองอีก 25% ก็คือทบขึ้นไปอีก คืออันนี้แบบน่าจะแรงโคตรๆเลยอะแสนปีน่าจะเป็นอย่างต่ำที่น่าไปมากๆ 150,000คือเลื่อนเพิ่มขึ้นแต่ละชั้นทำให้ Effect Limit HP เพิ่มขึ้นอีก 3% ก็คือจาก 2% เป็น 3% กลายเป็น 20 เป็น 30% ก็คือน่าจะไอตัว HP ของต้าหลิวจะเยอะขึ้น 200,000 ปีคือหากผู้พกเป็นสายป้องกันก็คือต้าหลิวเลย พี่ต้าหลิวเป็นป้องกันค่ะ เอฟเฟกต์อัปเกรด HP ท้ายสุดฝ่ายเราทั้งหมดได้รับอัปเกรดเป็น 30% เลื่อนเพิ่มขึ้นแต่ละชั้น limit จะอัปเกรดถึง 5% โห จาก 30% เป็น 50% 400,000 ปีคือหลังเลื่อนเพิ่มขึ้นถึง 10 ชั้น อ่ะ คราวนี้เมื่อกี้เราได้แค่ 25% ตอนนี้กลายมาเป็น 100% แม่ ทะลุทะลวง <laughs> ทะลุทะลวงเวอร์ครับ ประมาณนี้แหละ สามารถเอาไปใส่ยังไง
魂殿的
ส่วนตัวของหลินหลินว่าหลินน่าเอามาแทนสักอย่าง ตัวนี้แอบน่าสนใจ คิดว่านะ เพราะว่าสุดท้ายหลงหลงคือผู้ที่มอบเมตตาเทพ หลินก็เลยว่าอันนี้น่าสน เพราะว่าเพิ่ม damage สุดท้ายให้กับ skill วิญญาณของผู้ถือ 20% แปลว่าหลงหลงยิ่งได้ น่าจะโอนไปให้เพื่อนได้เพิ่มอีก อันนี้เดาเองล้วนๆ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้ หวังว่าจะช่วยให้แบบการคำนวณหรือการซื้อแพ็คต่างๆ ช่วยทุกคนได้มากขึ้น ประหยัดค่าใช้จ่ายอะไรกันได้ ก็ประหยัดกันกรุบๆเล็กๆน้อยๆกันไปก่อน นี่แนะนำว่า 1 วงก็โอเคแล้วสำหรับสายฟรี แสนปีใครไปถึงก็ถือว่ากำไรละกัน ส่วน 200,000 ปีน่าจะไกลกับตัวพวกเรามากเกินไป ไว้ตรงนั้นแหละ ไว้เจอกันตอนกิจ3ปีอีกรอบหนึ่ง ไปละ บ๊ายบาย ฝันดีทุกคนล่วงหน้าค่ะ